ครับ
ครับผม
เครื่องที่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ จะอยู่มาสภาพนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยยกตัวนี้ออกนะครับ ยกกล่องออกนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นมานะครับสไลด์ดันเข้าไปนะครับ มีล้อกี่ตัวฐานข้างล่างนะครับ ผมใส่ไปแล้ว3อันนะครับ จะมีไฟ4อันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะประกอบใส่ฟิล์มนะครับ นี่นะครับเป็นฟิล์มนะครับ มันไม่ได้ไฟฟ้ามันแตกหมด ฟิล์มนะครับ เราใส่ด้านนี้นะครับ เราร้อยเข้าไปได้เลย จะมี ตัวบังคับอยู่ตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะดันเข้าไป กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ดันนะครับ อันนี้เราล็อก ไม่ให้เขา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เปิดสวิตช์ความร้อนนะฮะเสียบปลั๊กแล้วเปิดตรงนี้นะครับ ใส่ฟิล์มนะฮะดันมาข้างหลัง ม้วนเข้า roller ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้ก็รอความอุณหภูมิความร้อนนะครับ เปิดความร้อน เดินหน้าถอยหลังนะครับหยุด ถอยหลังตัวนี้นะครับ หยุด อุณหภูมิความร้อนนะครับเปิด เพิ่มลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะตั้งไว้ประมาณ120ก่อนนะครับ รอความร้อนก่อนนะครับ การใส่ฟิล์มนะครับ ใส่เข้าไปดันนะครับ แล้วก็ เปิดเดินหน้าเข้าไป ต้องดูนะฮะให้ตัวมันเข้า roller ด้านหลังก่อนนะครับ พอเข้าเสร็จแล้วหยุดไว้ก่อนนะครับ รออุณหภูมิความร้อนได้ที่ เราค่อยเคลือบนะครับ ตัวนี้ตัวแรงกดนะฮะถ้าเราเคลือบแล้ว มันไม่สนิทนะครับปรับซ้ายขวาลองดูนะครับ แรงกดของลูกยางนะครับความร้อนอันนี้ตั้งไกด์ซ้ายขวานะครับจะ เอาไว้ประมาณไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ การประกอบนะครับมีแค่นี้ครับ ครับผมครับ